สวัสดีค่ะ พี่วิ่งน้องป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะกลับมาทำนายดวงรายเดือนประจำเดือนนะคะพฤษภาคม 2563 ให้กับพี่น้องชาวราศีเมถุนนะคะ พี่น้องชาวราศีเมถุนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึงวันที่ 14 กรกฎาคมนั่นเองค่ะ แล้วก็ลัคนาเมถุนหรือมิถุนก็สามารถดูร่วมกันได้นะคะ พี่น้องนะเป็นแนวทางนะคะทำนายดวงล่วงหน้า เพื่อให้พี่น้องชาวราศีเมถุนนะคะ วางแผนจัดการนะคะ เรื่องต่างๆนั้นล่วงหน้านั่นเองนะคะ แล้วเป็นไงบ้างคะพี่น้องชาวราศีเมถุนนะคะณขณะนี้นั้นเนี่ยก็คิดว่าเจอวิกฤตคล้ายๆกันเหมือนกันเกือบทุกคนนะคะพี่น้องคะแต่ป้าหมอเชื่อว่าในเดือนพฤษภาคมนั้นนะคะ เริ่มต้นนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ดีทีละเรื่องทีละเรื่องนะคะพี่น้องคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมาวางแผนกันว่าในระหว่างนี้ พี่น้องที่ว่างงานอยู่ณขณะนี้เราจะต้องทำยังไงต่อในเดือนพฤษภาคมจะหางานแบบไหนอย่างไรจะทำอาชีพส่วนตัวไหมหรืออย่างไรหรือใครที่ ยังคงทำงานอยู่นะคะเราก็จะต้องไปสะสางงาน <laughs> งานที่ค้างอยู่เนาะทำให้เรียบร้อยในส่วนที่เรารับผิดชอบนะคะพี่น้องชาวราศีเมถุนเนาะ แต่ป้าหมอคิดว่าเอาไหวเอาอยู่เอารอดนะให้กำลังใจกันไปนะคะพี่น้องนะในวันนี้เรามาทำนายกันนะคะโดยการจับไพ่แทนพี่น้องชาวราศีเมถุนจำนวน15ใบตอบโจทย์นะคะพี่น้องคะเอาละเป็นแนวทางค่ะ มาดู1 2นะคะ3 4 5 6 7นะคะพี่น้อง8 9แล้วก็10แล้วก็อีก5ใบสรุปนะคะพี่น้องเพื่อความชัดเจนนะ เอาอย่างนี้กันนะคะเอาละมาทำนายกันค่ะในเดือนพฤษภาคมนั้นพี่น้องชาวราศีเมถุนเป็นแบบไหนนะคะณขณะนี้ไพ่ตัวตนบอกว่าโอ้ยเครียดเหมือนกับชาวเมษป้าหมอเลย <laughs> นะคะเดอะมูนโอ้ยกังวลวิตกกังวลครุ่นคิด จะเดินหน้าแบบไหนอย่างไรดีอย่ามัวแต่จิตตกอยู่ค่ะพี่น้องค่ะคิดเข้าแล้วก็เมื่อคลี่คลายคือเดือนพฤษภาเนี่ยเราก็จะได้ดำเนินการนะคะเมื่อปลดล็อกอะไรนี่นะคะเราก็จะได้ กลับไปทำงานหางานทำหรืออย่างไรเนี่ยอย่ามัวแต่คิดอยู่เครียดอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราไม่สบายเอาได้นะคะพี่น้องชาวเมถุนที่รักโอเคมาดูบริวารณขณะนี้เป็นแบบไหนฮะ บริวารก็หายหมดแล้ว <laughs> นะคะ คือบริวารของพี่น้องชาวราศีเมถุนนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกว่าเขาอะ ผันหลังให้กับเราอะนะ อย่างเช่นว่า เขาทำงานอยู่กับเราเป็นลูกน้องเราหรืออย่างไรเนี่ย แล้วเขาก็ต้องกลับบ้านไป หรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะไรประมาณนี้นะ และพี่น้องชาวราศีเมถุนก็ รับภาระเอาไว้ แน่นอนแหละ อย่างนี้นะ เราก็จะต้องจัดการใหม่ค่ะพี่น้องคะถ้าใครออกไป นะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยพอพฤษภาเปิดกิจการเนี่ยเราก็ต้องหาใหม่นะคะ มันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ พี่น้องชาวราศีเมถุนนะ คือไพ่5ดาบนั้นเนี่ยพี่น้องชาวราศีเมถุนน่ะมีความรู้สึกว่าบริวารนั้นเนี่ย สร้าง ความเดือดร้อน ให้เรารับดาบเอาไว้คนเดียวนั่นเองนะไม่เป็นไรต้องสู้ค่ะต้องรับเอาไว้แหละและเราก็แก้ไขปัญหาไปนะคะ พี่น้องนะในกรณีแบบนี้ค่ะและมาดูใบที่3ค่ะใบที่3เนี่ยเห็นไหมคะมีความรู้สึกว่าพี่น้องชาวราศีเมถุนณขณะนี้นะณขณะนี้เนี่ยพี่น้องมีความรู้สึกว่าโอ๊ยตายแล้วล้มเหลวอ่ะผิดหวังอ่ะนะคะโอ๊ย มันยังไงก็ไม่รู้เนี่ยเหมือนกับว่าจะตายเลยอะไรประมาณนี้คือ10ดาบเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราหยุดคิดลบถ้าคิดลบนะณขณะนี้นะจริงๆมันอาจจะไม่ร้ายแบบนี้ก็ได้นะคะพี่น้องชาวเมถุนนะเราล้มแล้วเนี่ยสมมติว่าล้มณขณะนี้ต้องลุกได้เลยทันทีไม่ใช่จิตตกแบบนี้นะคะนี่ก็คือการจิตตกนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะอ่ะเอาเป็นแบบนั้นกันค่ะและมาดูว่าในเดือนพฤษภาคมละ อ้าวไม่ใช่ที่ผ่านมาเป็นแบบไหนที่ผ่านมานี่ก็ทำงานเห็นไหมคะภาระหนักดูแลในส่วนของครอบครัวบริวารทั้งหมดเนี่ยเป็นแม่ทัพเป็นพ่อทัพนะคะเนี่ยทำงานลุยๆประมาณนั้นแล้วก็จัดการด้วยตัวเองหมดเลยนี่คือที่ผ่านมานะคะพี่น้องคะและก็นะที่ผ่านมาจริงๆแล้วเนี่ยเริ่มดีนะ เริ่มดีคือมีลูกค้าอยู่นะคะมีลูกค้ามีคนสนับสนุนมีคนช่วยเหลือมีงานทำที่ดีมีกิจการที่มันโอเคตอบโจทย์นี่ก็คือ2ไม้เท้าคือพี่น้องชาวราศีเมถุนที่ผ่านมาเรื่องของการงานกิจการดีและในเดือนพฤษภาคมล่ะเห็นไหมคุ้มใจอะนะคะจะเดินหน้าแบบไหนอย่างไรณขณะนี้และก็ในเดือนพฤษภาคมอะจะไปรอดไหมนะเขาบอกว่าในเดือนพฤษภาคมนั้นพี่น้องชาวราศีเมถุนน่ะนะคะอย่าจิตตกอะนะคะวางแผนเข้าณตอนนี้เลยแล้วในเดือนพฤษภาคมอะเราจะต้องดำเนินการแบบไหนอย่างไรนั้นเนี่ยนะคะ อย่ามัวแต่เครียดอยู่แล้วอย่างนี้ทำให้สุขภาพของเราไม่ค่อยโอเคด้วยนะคะพี่น้องค่ะและก็ ในเดือน พฤษภาคมก็ได้เงินนะเรื่องการเงินนั้นเนี่ย มีความรู้สึกว่าไม่ได้ฝืดนะคะพี่น้องคะ มีเงินเข้ามา ไม่ขาดมือว่าอย่างนั้นนะ คิดว่าพี่น้องชาวเมถุนนะถ้าผ่านในเรื่องของการเงินนะเรื่องอื่นๆก็เอาไว้แหละค่ะนะและก็ในส่วนของครอบครัวเป็นแบบไหนในส่วนของครอบครัวก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรค่ะพี่น้องคะถ้าพี่น้องชาวเมถุนนะขอความช่วยเหลือคนในครอบครัวก็ยังคงได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะคะพี่น้องนะสำหรับดาบสวมมงกุฎนะบริวารในส่วนของครอบครัวดีมากๆเลยนะคะพี่น้องค่ะและก็แน่เห็นไหม สรุป ไม่ได้สรุป ดูนะคะพี่น้องชาวราศีเมถุนนะ สิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้เนี่ยก็บอกว่าเราคาดหวังเอาไว้ให้ยึดตามความเป็นจริงเนี่ยนะคะความเป็นไปได้นะคะ ก็คือในเดือนพฤษภาคมนั้นเนี่ยเรายังคงที่จะประคับประคองนะคะในทุกๆเรื่องให้เป็นสมถะสมดุลนะคะเหมือนกับไพ่พระฤาษีเนี่ยค่ะ พี่น้องชาวเมถุนค่ะนะและสรุปว่าเป็นแบบไหนนะสรุปว่าบางท่านจบแล้วเริ่มต้นใหม่นะคะ หรือบางท่านหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคภัยเสนียดจันไรไม่มีก็คือไพ่ตัวนี้นะคะชัดเหมือนน่ะ สรุปได้สวยมากๆอ่ะก็คือพี่น้องชาวเมถุนหมดเคราะห์จริงๆด้วยนะคะและเดือนพฤษภาคมนั้นเนี่ย เริ่มต้นใหม่นะคะเริ่มต้นใหม่แล้วดีด้วยนะคะพี่น้องชาวเมถุนค่ะเตรียมเลยค่ะโอเคและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรบ้างนะคะ และมาดูไพ่สรุปนะคะพี่น้องค่ะไพ่สรุป5ใบว่ายังไง นะคะที่ผ่านมาหรือณขณะนี้หรือที่ผ่านมาเนี่ยพี่น้องชาวเมถุนมีความหวังอะนะคะ ต้องมีความหวังแบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะมีความหวังว่าเราโอเคต้องโอเคต้องโชคดีก็คือเดอะซันนะและก็อีกใบหนึ่งค่ะ กลับไปทำงานตามปกติละนะคะหรือ ถูกเก็บเนื้อเก็บตัว ก็ต้องเดินทางกลับไปที่เดิมนะคะเพื่อที่จะทำงานทำภารกิจนะคะบางท่านก็อาจจะ ไปหางานทำและก็มองโลกในแง่ดีว่าเรานั้นเนี่ยจะต้องมีงานทำที่โอเคแน่ก็คือไพ่ตัวนี้นะคะและก็แน่ให้ยังคงระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนะคะพี่น้องนะและระมัดระวังเรื่องของการลุ่มหลงมัวเมาหมกมุ่นคุ้นคิดนะคะ เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะนี่อย่างนี้ซาตานนะแล้วก็พยายามนะคะว่าทำอะไรนั้นเนี่ยให้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะอย่างนี้นะโดยเฉพาะเรื่องของการลงทุนลงหุ้นนะคะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเล่นการพนันอย่างเงี้ย ขึ้นซาตานในเดือนพฤษภาคมพี่น้องชาวเมถุนไม่ค่อยโอเคนะคะพี่น้องค่ะ และก็อีกใบหนึ่งค่ะนะพี่น้องชาวเมถุนยังคงอุดมสมบูรณ์ เหมือนเดิมเช่นเดิมนะคะด้วยพระราชินีเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้พี่น้องสบายใจได้นะคะสำหรับไพ่ตัวนี้นะดีจังนะคะ และ ยังไม่วายที่จะ มีความรู้สึกว่า มันเครียดอะนะคะมันเครียดและก็ ไม่แน่ คิดว่ามันไม่โอเคไม่ตอบโจทย์สำหรับบางท่านอะนะคะคือสำหรับเดอะมูนอะมีความรู้สึกว่าโอ้มันไม่ดีเท่าเดิมนะคะหรือมันเริ่มต้นใหม่และมันแย่อะไรประมาณนั้นนะคะพี่น้องนะเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวเมถุนนะอย่าเครียดนะคะอย่างนี้นะคะอย่าเครียดแล้วก็ย้ำเน้นเลยแหละว่าพี่น้องชาวเมถุนน่ะให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพละค่ะสุขภาพไม่ค่อยโอเคจริงๆด้วยนะคะในเดือนพฤษภาคมนะแต่ในเรื่องของสุขภาพนั้นในพี่น้องชาวเมถุนน่ะระมัดระวังตั้งแต่บัดนี้นะคะพี่น้องนะไม่จำเป็นว่าจะต้องระมัดระวังในเดือนพฤษภาอย่างเดียวนะคะพี่น้องค่ะโอเค ป้าหมอคิดว่าพี่น้องชาวเมถุนนั้นเนี่ยไม่ได้แย่นะคะพี่น้องนะในเดือนพฤษภาคมนั้นเนี่ย ให้เหมือนไพ่ตัวนี้ก็คือหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคภัยเสน่ห์จันไรไม่มีจริงๆด้วยนะคะพี่น้องนะค่ะสวัสดีค่ะ